จะพาเพื่อนๆมาดูรถที่มีคานแข็งอยู่ด้านหน้าครับ3คันครับคันแรกคือคันนี้ครับ โอ้โหโตโยต้าเจ้าคุณปู่ครับ ใส่คานแข็งครับด้านหน้าครับดูครับดัดแปลงมาใช้แหนบครับ ไม่ต้องใช้ torsion bar กันแล้วโอ้โห บึกบึนใหญ่โตมโหฬาร <laughs> แข็งแรงแข็งแกร่งครับดูครับนี่ฮะ ก็ ในรุ่นเมื่อก่อนนะครับนะฮะก็ดัดแปลงทำกันไปครับ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เขามีการดัดแปลงนะฮะกลไกระบบขับเคลื่อน จัดทรงแหนบ ใช้แหนบเสริมเข้าไป ใส่คานแข็งเข้าไป แต่ที่จะยากที่สุดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบการขับเคลื่อนนะครับ พวงมาลัยนะฮะ ระบบที่จะหมุนพวงมาลัยนี่ก็จะยากนิดนึงนะครับ เรื่องการดัดแปลงก็จะยากตรงนี้แหละฮะ คันนี้เป็นโตโยต้า เป็นงานสร้างครับต้องบอกว่าเก่าและก็เก๋ามากครับโอ้โหทรงยกสูงทั้งนั้นเลยนะคันนี้ก็ยังวิ่งได้นะครับแล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็คือเอาไว้สำหรับลาดน้ำตามทางนะฮะ ใหญ่ครับคันนี้ครับ ยังวิ่งได้แล้วก็ยังยกดั้มได้นะฮะ ให้ดูครับนี่ฮะ ใหญ่มากๆเดี๋ยวจะพาไปชมคันที่สองนะครับ คันที่สองอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ใช่คันนี้นะ <laughs> คันนี้ครับ คันนี้ก็เป็น รถที่มีคานแข็งเหมือนกันเป็นนิสสันนะครับ ซึ่งดัดแปลงมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ใช้คานแข็งเหมือนกัน ดัดแปลงใส่แหนบด้านหน้านะครับโอ้โห คันนี้เคยรีวิวไปแล้วครับนะฮะ ลองย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆได้ครับรีวิวละเอียดเลยคันนี้ครับ ใช้คานแข็งครับ ดัดแปลง แล้วก็ชุดขับเคลื่อนพวงมาลัยจะอยู่ด้านนี้นะครับ ชุดขับเคลื่อนพวงมาลัยเนี่ยต้องบอกว่า ระบบกลไกเขาค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับดูเลยฮะ ก็ยากพอสมควร ต้องค่อยๆทำกันไปนะครับค่อยๆปรับแต่งประยุกต์ทำกันไปเรื่อยนะฮะ ให้ดูครับโอ้โห สุดยอดจริงๆระบบกลไกเขา นี่ครับระบบกลไกขับเคลื่อนของเขาเนี่ย เอาไว้สำหรับผลักล้อนะฮะนี่ครับ สุดยอดคันนี้ ใช้คานแข็งเหมือนกันครับ <laughs> ตรงแหนบเห็นไหมครับ ก็ ทำเป็นรถสูงใหญ่ได้ครับนะฮะส่วนมากก็จะยก เก๋งขึ้นทุกคันเลยเพราะว่าเขาต้องการให้รถทรงสูงนะครับ สูงใหญ่มากเห็นไหมครับสวยครับ โอ้โห ช่วงล่างเขานี่แน่นมาก วันนี้ได้มีโอกาสนั่งแล้วครับคันนี้ฮะ ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่แหละครับเขาบอกคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเห็นไหมครับ ไม่มี torsion bar แล้วนะเอาออกครับกลายเป็นตรงแหนบไปแล้วครับ <laughs> เก่งมากครับนะฮะ คนไทยดัดแปลงเก่งนะครับ ต้องถือว่าสุดยอด วันนี้เหล่ารถดั้มก็เลิกงานแล้วครับนะฮะก็มา ถ่ายคลิปรถดั้มให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ